สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาไปดูผลไม้โบราณตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่เนาะจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยมากๆเลยเพราะว่าเอาไปกินเหมือนคล้ายๆอยู่ในตระกูลพวกเกาลัดนะครับพวกลูกอัลมอนด์ต่างๆที่อยู่ต่างประเทศเพราะรสชาติจะเหมือนกันเลยสมุนไพรของเราผลไม้ป่าของเราผลไม้โบราณของเราวันนี้ชื่อ ต้นก่อขี้หนูนะครับหรือว่าก่อหมูมีหลายชื่อมากๆเลยเดี๋ยวไปดูนะครับว่าสวยงามขนาดไหนอยู่ข้างทางเลยนะครับไปชมกันเลย อันนี้คือก่อขี้หนูนะครับ ดูสวยงามมากๆเลยนะครับไม่คิดว่าจะเจอนะดูข้างบนก็มี เคยเจอแต่ลูกที่มันสุกแล้วที่มันหล่นนะครับ วันนี้เรามาเจอลักษณะการออกลูกของเขาแปลกมากเลยคล้ายๆเอเลี่ยนเลยนะครับ สวยงามจริงๆไม่คิดว่าเขาจะออกมาแบบถี่ๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ใบไม่มีความไม่มีความสากนะครับใบจะมันๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็แข็งๆนิดนึง ลักษณะต้นก็ วันนี้เราไปเดินในป่าดงดิบนะครับ ในป่าชื้นก็จะเจอต้นใหญ่ของเขาอยู่ แต่เราไปเจอต้นใหญ่ต้นมันสูงเราเลยไม่ได้ส่องดูนะครับว่าลักษณะลูกมันเป็นยังไงเห็นเป็นพวงแบบนี้แต่ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรแต่พอขับรถมาข้างทางนะครับก็เลยรู้ว่าอ๋อมันคือต้นก่อขี้หนูนั่นเองนะครับ หรือว่าก่อหมู เรียกได้หลายชื่อนะครับ มีเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยนะครับทุกภาคของประเทศไทยแต่เวลาเขาอยู่เขาก็จะอยู่ค่อนข้างป่าที่เป็นชื้นๆหน่อยนะครับผมถ้าเป็นป่าโคกป่าอะไรไม่มีนะคุณผู้ชมมีอยู่เนาะอยู่บนภูเขาก็มีพี่ติ๊กเนาะเราเคยเก็บอยู่ แต่ทีนี้จะเป็นก่อขี้หนูอีกอันหนึ่งก็จะเป็นก่อจมูกหมูหรือว่าก่อหมูนะครับอีกตัวหนึ่งที่อยู่บนเขาเนาะที่เราเก็บลูกก็จะใหญ่กว่านี้นะครับแต่นี้ลูกเล็กๆแต่ยังไม่โตมากนะครับสามารถโตได้อีกนะ นี่นะครับ สรรพคุณทางด้านสมุนไพรไม่มีนะครับผมแต่ถ้าประเภทพวกกอพวก ต้นพวกอัลมอนด์พวกอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะให้รสชาติมันๆนะพวกนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็บำรุงข้อบำรุงไขข้อนะครับผมน้ำมันไขข้อบำรุงข้อได้อย่างดีนะครับ นี่นะครับผม กินเป็นสมุนไพรได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ไขข้อไม่ดีก็สามารถทานพวกผลไม้ชนิดนี้ได้เลยนะครับ ในตระกูลพวกอัลมอนด์ในตระกูลพวก เกาลัดพวกพวกหมากก่อนะครับ ต้นก่อนี่ก็จะมีหลายก่อเลยนะครับ ถ้าเป็นก่ออีกตัวหนึ่งคล้ายๆลูกเกาลัดก็จะเป็นก่อ ตัวนั้นจะรสชาติเหมือนกันกับเกาลัด เปลือกก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ลูกเขาจะเล็กกว่า แต่นี้คือก่อหนูนะครับ หมากก่อหนูนะคุณผู้ชม ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เคยเห็นครั้งแรกคือ ที่นี่เลยนะครับ ไม่คิดว่าการออกลูกของเขา มันจะเรียงออกตามช่อแบบนี้นะครับ ถ้าดูก็เหมือนงานศิลปะ หรือว่าดูไปดูมาก็ขนลุกเหมือนกันนะคุณผู้ชม ดูนะครับ สวย สวยมากๆ นี่นะครับ มองได้หลายแบบ ลักษณะใบก็เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะซูมตัวข้างบนให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยคุณผู้ชม สวยไหม อันนี้ซูมแล้วนะครับ ซูมแล้วนะ ซูมแล้วนะครับ ซูมได้ไม่เยอะเท่าไหร่ กล้อง iPhone นะครับผม อ่ะ กลับมาดูตัวนี้เหมือนเดิม นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับก่อหนูของเรานะครับ สวยน่ารักแล้วก็ดูแปลกตา คือถ้าเป็นคนในเมืองหรือคนที่ใช้ชีวิตในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการหาข้อมูล แล้วก็พามาดูต้นจริงๆของเขานะครับ ว่า มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว เราไปเดินในป่าต้นมันอยู่สูงเราเลยดูไม่ออกนะครับ พอมาตรงนี้ก็โอ้โหรู้เลยนะครับ เพราะว่าเราเคยเก็บลูกที่มันแก่แล้วนะครับ ของเขาไปปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ไปคั่วกินเนาะคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ สมุนไพร ถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ หรือว่าปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ คลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรนั้นจะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ